พระคำคือชีวิต
FEBC Media Thailand ขอเชิญท่านรับฟังรายการ พระคัมภีร์ทางอากาศ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วิชัยโอดชงขัน
วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
สวัสดีครับ คุณฟังครับส่งมอบบทศึกษาจากทีมงานพระคัมภีร์ทางอากาศนะครับเพียงแต่ท่านแจ้งความประสงค์หรือจดหมายบอกว่าต้องการรับบทศึกษาฟังรายการนี้แล้วถ้าต้องการรับบทศึกษาอย่างตอนนี้อพยพนะครับอพยพนี้คือชื่อพระธรรมอพยพส่งมอบแด่ท่านนะครับ เขียนจดหมายรับได้ฟรีที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ อพยพมีทั้งหมดสี่สิบบท เราศึกษาอยู่บทที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ถึงข้อสามสิบแปดนะครับ บทนี้ก็เป็น บทที่ว่าด้วย เครื่องแต่งกายของปุโรหิตและก็มีความหมาย เครื่องแต่งกายเหล่านี้นะครับบริสุทธิ์และคำว่าบริสุทธิ์ในภาษาเฮบรูที่ใช้เขียนนี้หมายถึงแยกออกคือเครื่องแต่งกายเหล่านี้แยกออกเพื่อรับใช้พระเจ้าอะไรก็ตามนะครับที่แยกออกเพื่อพระเจ้าก็บริสุทธิ์ แล้ว เครื่องแต่งกายหรือว่าเครื่องยศนี้มีอะไรบ้างนะครับในข้อสี่ บอกว่ามีทับทรวงเสื้อเอโฟดเสื้อคลุมเสื้อตาสมุกผ้ามาลาและรัดประคต เราอ่านแล้วก็อธิบายความหมายด้านจิตวิญญาณนะครับ ทับทรวง เสื้อเอโฟดเสื้อคลุม ยังมีเสื้ออีกเสื้อหนึ่งเสื้อตาสมุก ผมก็ อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ใน ข้อ สามสิบเก้านะครับ เรามาดูว่า มีรายละเอียดและมีความหมายยังไงบ้าง ข้อสามสิบเก้าถึงสี่สิบสาม พระเจ้าได้ สั่ง โมเสสแล้วก็ส่งผ่านไป อิสราเอลครับ จงทอเสื้อให้เป็นตาสมุกด้วยด้วยป่านเนื้อดี ส่วนผ้ามาลานั้นจงทำด้วยผ้าป่านเนื้อดีและทำรัดประคตด้วยฝีมือช่างด้ายสี จงทำเสื้อรัดประคต รัดประคตและหมวกสำหรับบุตรอาโรนให้สมเกียรติและงดงาม จงแต่งอาโรนพี่ชายของเจ้าและบุตรเขาด้วยเครื่องยศ แล้วเจิมและสถาปนาและชำระเขาให้บริสุทธิ์เพื่อให้เขาเป็นปุโรหิตปฏิบัติเรา จงเย็บกางเกงให้เขาเหล่านั้นด้วยผ้าป่านเพื่อจะปกปิด กายที่เปลือยของเขาให้ยาวตั้งแต่เอวจนถึงต้นขา ให้อาโรนกับบุตรเขาสวมเมื่อเข้าไปในเต็นท์นัดพบ และเมื่อเข้าใกล้แท่นจะปฏิบัติ จะปรนนิบัติณวิสุทธิสถานเกรงว่าเขาจะก่อกรรมชั่วและถึงตาย เรื่องนี้ให้เป็นกฎเกณฑ์หนึ่งนิดที่เขาและเชื้อสายของเขาจะต้องปฏิบัติตาม พระเจ้าไม่ต้องการการเปลือยกายในการรับใช้พระองค์ พระองค์ไม่ต้องการการโอ้อวด เนื้อหนังมังสา เครื่องแต่งกายเหล่านี้ก็ปกปิด การงานทั้งสิ้นของเนื้อหนัง บทที่ ยี่สิบเก้า บทที่ ยี่สิบเก้า หัวเรื่องหลักเครื่องบูชาและพิธีการชำระถวายปุโรหิตเครื่องเผาบูชาที่ต่อเนื่องและ พระสัญญาของพระเจ้าที่จะสถิตอยู่ท่ามกลางคนอิสราเอล ในพระคัมภีร์อพยพนะครับหัวข้อการถวายตัวของอาโรนและบุตรชายของท่าน การชำระตัวถวายของปุโรหิต บทนี้ครับเป็นบทที่ยาว ไม่น่าสนใจหรือน่าตื่นเต้นนัก แต่ว่ามั่นใจว่าพระวิญญาณของพระเจ้าต้องการให้บทนี้สอนเราและก็มีบทเรียนสำคัญฝ่ายจิตวิญญาณด้วยครับ ข้อหนึ่ง ต่อไปนี้เป็นการซึ่งเจ้าควรกระทำเพื่อชำระตัวเขาทั้งหลายให้บริสุทธิ์เพื่อเขาจะเป็นปุโรหิตปฏิบัติเราคือ จงเอาโคหนุ่มตัวหนึ่งและแกะตัวผู้สองตัวซึ่งปราศจากตำหนิ การชำระตัวถวายสำหรับผู้เชื่อไม่ใช่สิ่งที่เขาทำให้ตัวเองนะครับ มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระคริสต์ด้วย ข้อสองถึงข้อสี่ ขนมปังไร้เชื้อขนมไร้เชื้อคลุกน้ำมัน และขนมแผ่นบางไร้เชื้อทาน้ำมัน ขนมเหล่านี้จงทำด้วยยอดแป้งข้าวสาลี แล้วจงใส่ขนมปังต่างๆเหล่านั้นไว้ในกระบุงเดียวกัน จงนำมาพร้อมกับโคตัวผู้และลูกแกะตัวผู้สองตัว จงนำอาโรนและบุตรชายทั้งหลายของเขามาที่ประตูเต็นท์นัดพบแล้วจงชำระตัวเขาทั้งหลายด้วยน้ำ การชำระ มีความหมายฝ่ายจิตวิญญาณเล็งถึงการถูกสร้างใหม่ ในพระธรรมติตัสบทที่สามข้อห้าบอกเราอย่างนั้นนะครับ พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้รอดไม่ใช่ด้วยการกระทำที่ชอบธรรมของเราเองแต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระให้เรามีใจบังเกิดใหม่ และทรงสร้างเราขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ การชำระที่บอกในตอนนี้ครับเกี่ยวกับการถูกสร้างใหม่ ขันชำระเกี่ยวกับการชำระที่แตกต่างจากสิ่งนี้อย่างสิ้นเชิง ต่อไปก็เป็นเหตุการณ์โมเสสสวมเครื่องยศแก่อาโรน ข้อห้าถึงข้อเก้า จงสวมเครื่องยศให้อาโรนคือเสื้อในกับเสื้อเอโฟดกับเอโฟดและทับทรวงและเอารัดประคตที่ทอด้วยฝีมือประณีตสำหรับใช้กับเอโฟดนั้นคาดเอวไว้ จงสวมมาลาที่ศีรษะของอาโรนและจงสวมมงกุฎบริสุทธิ์ทับมาลา จงเอาน้ำมันเจิมเทลงบนศีรษะของเขาและเจิมตั้งเขาไว้ จงนำบุตรชายทั้งหลายของเขา มาและสวมเสื้อให้แล้วจงเอารัดประคตคาดเอวเขาไว้ทั้งตัวอาโรนเองและบุตรของเขาและคาดหมวกให้เขาแล้วเขาก็จะเป็นปุโรหิตตามกฎเกณฑ์เนืองนิตย์ดังนี้แหละเจ้าจงสถาปนาอาโรนและบุตรชายทั้งหลายของเขาไว้ การ ชำระเพื่อให้บริสุทธิ์เป็นสิ่งที่พระเจ้าทำไม่ใช่สิ่งที่เราทำการชำระตัวเราคือการที่เรามาหาพระเจ้าแบบไม่มีอะไรแบบมือเปล่าคือยอมรับความอ่อนแอของเรา และ ไม่สามารถที่จะขอ หรือทำสิ่งใด ด้วยกำลังของเรานะครับให้สมบูรณ์ได้ พระเจ้าจะทำให้ทุกสิ่ง ถ้าอ่านคำอธิษฐานของโมเสส เอลียาดาวิดและซามูเอลในพันธสัญญาเดิมนะครับ และอาจารย์เปาโลในพันธสัญญาใหม่ถ้าเราอ่านคำอธิษฐานของท่านเหล่านี้ เราพบว่านะครับท่านเหล่านี้ไม่ได้มาหาพระเจ้าบนพื้นฐานของสิ่งที่ที่พวกเขาได้ทำ หรือสิ่งที่พวกเขาสัญญากับพระเจ้าว่าเขาจะทำหรือความดีของพวกเขานะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือมาหาพระองค์แบบมือเปล่า และให้พระองค์ทำทุกสิ่ง เครื่องบูชาเพื่อการชำระตัวให้บริสุทธิ์ข้อสิบ เจ้าจงนำโคตัวผู้มาที่หน้าเต็นท์นัดพบให้อาโรนกับบุตรชายเอามือวางลงบน หัวโคตัวผู้ มหาปุโรหิตและครอบครัวของเขาวางมือ บนโคตัวผู้นั้น การวางมือบนสัตว์ หมายถึงการ ใช้ตัวแทนนะครับ เมื่อคนบาปมาที่แท่นบูชา และวางมือของเขาบนหัวของสัตว์ที่เขานำมา หมายความว่าสัตว์รับโทษแทนเขา โคตัวผู้เป็นตัวแทนของอาโรน และโคตัวนี้ครับมันจะตายแทนอาโรนเพราะว่า อาโรนเป็นคนบาป นี่คือกฎเกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้ เครื่องเผาบูชา ในพระธรรมเลวีนิตินะครับจะบอกถึงเครื่องบูชานี้อย่างละเอียดครับ อาหารของปุโรหิต ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดมันไม่ต้องถึงนะยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนะครับ จงเอาเนื้อที่อกแกะตัวผู้ซึ่งเป็นแกะสถาปนาอาโรนแล้วทำพิธียื่นถวายเป็นเครื่องยื่นบูชาถวายแด่พระเจ้าและนั่นจะเป็นส่วนของเจ้า และจงเอาเนื้อที่อกแกะตัวผู้ซึ่งเป็นเครื่องยื่นถวายนั้นไว้และเนื้อโคนขาอันเป็นส่วนยกให้แก่ปุโรหิตซึ่งเป็นเครื่องยื่นถวายและซึ่งเป็นของถวายจากแกะใช้สำหรับการสถาปนาด้วยเป็นส่วนของอาโรนและบุตรของและบุตรเขา อีกครั้งนะครับในพระธรรมเลวีนิติถ้าเราศึกษา เราจะพบว่านะครับ ส่วนหนึ่งของเครื่องบูชาเนี่ยจะตกเป็นของอาโรน และปุโรหิต คนเลวีไม่ได้รับแผ่นดินเพื่อการเกษตรเป็นมรดกนะครับ เผ่าอื่นเขาก็ได้รับแต่เผ่าเลวีหรือว่าคนเลวีไม่ได้รับ และนี่คือวิธีที่พระเจ้าจะเตรียมเพื่อการเลี้ยงชีพของพวกเขา คนเลวีต้องรับใช้พระเจ้าในพระพลาและต่อไปเมื่อมีพระวิหาร ก็รับใช้ในพระวิหาร พวกเขาจะได้รับส่วนหนึ่งของเครื่องบูชาเนี่ยเป็นอาหารยังชีพ การเผาเครื่องบูชาอย่างต่อเนื่อง ก็มีการเผาเครื่องบูชาอย่างต่อเนื่องข้อ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ต่อไปนี้เป็นสิ่งซึ่งเจ้าต้องถวายบนแท่นนั้นทุกวันเสมอไปคือลูกแกะสองตัวอายุหนึ่งขวบ จงนำลูกแกะตัวหนึ่งมาบูชาเวลาเช้าและนำอีกตัวหนึ่งมาบูชาเวลาเย็น พร้อมกับลูกแกะตัวที่หนึ่งนั้นจงถวายยอดแป้งหนึ่งในสิบเอฟาเคล้าน้ำมันที่คั้นไว้นั้นหนึ่งในสี่หินและเหล้าองุ่นหนึ่งในสี่หินคู่กันเป็นเครื่องดื่มบูชา ครับ อีกครั้งครับในพระธรรมเลวีนิติก็จะมีรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องนี้คือการถวายเครื่องบูชาอย่างต่อเนื่อง เครื่องบูชานี้ครับเป็นการถวายประจำวัน แล้วทุกวันเนี่ยจะต้องทำอย่างนี้ครับ ลูกแกะตัวหนึ่ง ถวายในตอนเช้าอีกตัวในตอนเย็น นี่เล็งถึงความจริงว่าครับประชาชนต้องการการเตือนเสมอว่า มีคนหนึ่งรับโทษแทนเขา และว่าเพราะความบาปพวกเขาสมควรจะตาย จะต้องมีการหลั่งเลือดสำหรับความบาป ในพระธรรมเฮบรูกับอธิบายความจริงนี้ บทที่เก้าข้อยี่สิบหก เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น พระองค์คงจะต้องทรงทนทุกข์ทรมานหลายครั้งนับตั้งแต่สร้างโลกมา แต่ความจริงพระองค์ทรงปรากฏเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในปลายยุคเพื่อกำจัดบาปให้หมดสิ้นไปโดยการถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา ข้อนี้บอกถึงเครื่องบูชาคือพระคริสต์ โลหิตของวัวแพะและแกะไม่สามารถชำระความบาปได้ แต่โลหิตของพระคริสต์ ทำได้ครับเครื่องบูชาของพระองค์นั้นเพียงพอ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้จัดการกับความบาปสำเร็จแล้ว พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพียงครั้งเดียว พระองค์ปรากฏเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในปลายยุคเพื่อกำจัดบาปให้หมดสิ้นไปโดยการถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาครับ บทที่สามสิบ หัวเรื่องหลักการนมัสการ แท่นเครื่องหอม บทนี้ก็เป็นบทสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการนมัสการ ในการมองส่วนแรกของพระพาคือวิสุทธิสถาน เราเห็นเครื่องใช้สามชิ้น ก็ล้วนเกี่ยวกับการนมัสการนะครับ เราได้พิจารณาคันประทีปโต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์ แต่ว่ามีแท่นบูชาที่นี่ด้วยครับ มันเป็นแท่นเครื่องหอม โต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์และคำประทีปเล็งความหมายว่าคนของพระเจ้าพบปะกันและสามัคคีธรรม นี่ไม่ใช่สถานที่ซึ่ง มาพบและก็นินทา เป็นที่ซึ่ง มา รับประทานพระคริสต์ อันนี้เป็นความหมายฝ่ายจิตวิญญาณนะคือมาศึกษาธรรมะ มาศึกษา พระคัมภีร์ที่ทำให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณจำเริญขึ้นนะเปรียบเหมือนการกิน หรือเป็นงานเลี้ยง แท่นเครื่องหอมเนี่ยเป็นสถานที่สำหรับการอธิษฐานนะครับ ข้อหนึ่งข้อสอง เจ้าจงสร้างแท่นสำหรับเผาเครื่องหอมจงทำแท่นนั้นด้วยไม้กระถินเทศ ให้ยาวศอกหนึ่งกว้างศอกหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสูงสองศอกเชิงงอนมุมแท่นนั้นให้เป็นไม้ท่อนเดียวกับแท่น คำสั่งนี้บอกว่านี่ก็เป็นแท่นเล็กๆนะครับ ข้อสามข้อสี่และจงหุ้มแท่นด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งด้านบนและด้านข้างทุกด้านและเชิงงอนด้วยและจงทำและจงทำกระจังทองคำล้อมรอบแท่น จงทำห่วงทองคำสองห่วงติดไว้ใต้กระจังด้านละห่วงตรงกันข้ามห่วงนั้นสำหรับสอดใส่ไม้คานหาม แม้แต่เครื่องใช้ชิ้นเล็กๆนี้ครับก็มีห่วงเพื่อจะสอดคานหามไปบนบ่าโดยปุโรหิต ใน พระธรรมกันดารวิธีนะครับบอกให้ทราบว่าคนเลวีแบกเครื่องใช้เหล่านี้ไปในการเดินทางในถิ่นทุรกันดาร ข้อหก จงตั้งแท่นนั้นไว้ข้างนอกม่านซึ่งอยู่ใกล้หีบพระโอวาทข้างหน้าแท่นพระที่นั่งกรุณาซึ่งอยู่เหนือหีบพระโอวาทที่ที่เราจะพบกับเจ้า แท่นนี้ตั้งอยู่ข้างม่าน และก็หีบพระโอวาทและพระที่นั่งกรุณาอยู่อีกด้านหนึ่งของม่าน มันตั้งอยู่ในวิสุทธิสถาน สถานที่แห่งการนมัสการ ข้อเจ็ดข้อแปด จงให้อาโรนเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้นทุกเวลาเช้าเมื่อเขาแต่งประทีปก็จงเผาเครื่องหอมด้วย และในเวลาเย็นเมื่ออาโรนจุดประทีปให้เผาเครื่องหอมบนแท่นเป็นเครื่องหอมหนึ่งนิดต่อพระพักตร์พระเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า นี่ไม่ใช่แท่นถวายเครื่องบูชา ข้อเก้า แต่เครื่องหอมอย่างที่ห้ามอย่าได้เผาบนแท่นนั้นเลย หรือเผาเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องธัญบูชาหรือเทเครื่องดื่มบูชาบนนั้น เฉพาะเครื่องหอมชนิดพิเศษเท่านั้นที่วางไว้บนแท่นนี้ ปุโรหิตจะเข้าไปแล้วก็เผาเครื่องหอมทุกครั้งที่จุดประทีป แท่นนี้บอกถึงการอธิษฐานนะครับและเรารู้เรื่องนี้เพราะว่าในพระคัมภีร์เนี่ยใช้เครื่องหอมเป็นสัญลักษณ์ของคำอธิษฐานและคำสรรเสริญหลายครั้ง ในพระธรรมสดุดีกษัตริย์ดาวิดได้เขียนนะครับ บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดข้อสองบอกว่าขอให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์เป็นดังเครื่องหอม พระธรรมวิวรณ์ให้ภาพเครื่องหอมนี้ว่าและทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งถือกระถางไฟทองคำออกมายืนอยู่ที่แท่นพระเจ้าได้ทรงประทานเครื่องหอมเป็นอันมากแก่ทูตองค์นั้นเพื่อให้ถวายร่วมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวงบนแท่นทองคำที่อยู่หน้าพระที่นั่งนั้น จากวิวรณ์บทที่แปดข้อสาม พระธรรมลูกาก็บอกนะครับ ลูกาบทที่หนึ่งข้อเก้าบอกว่าท่านได้ฉลากตามธรรมเนียมของปุโรหิตต้องเข้าไปในพระวิหารเผาเครื่องหอมบูชา เสคาริยาเป็นคนเลวีและก็ ปฏิบัติในพระวิหารท่านรับใช้ที่แท่นเครื่องหอม ใน ลูกาบทที่หนึ่งข้อเก้าเนี่ยบอกว่าช่วงนี้เป็นเวลาอธิษฐานครับ พระธรรมลูกาเริ่มต้นพันธสัญญาตามลำดับโดยมีเสคาริยาอยู่ที่แท่นเครื่องหอม และบอกอีกอย่างหนึ่งคือพระเจ้าเริ่มตรัสที่แท่นเครื่องหอมหลังจากที่เงียบไปเป็นเวลาสี่ร้อยปี โดยให้ข่าวสารแก่เสคาริยาที่นั่น ช่วงเวลาที่เงียบสี่ร้อยปีคือระหว่างพันธสัญญาเดิม กับพันธสัญญาใหม่ครับ ดังนั้นเครื่องหอมเนี่ยคือภาพของพระคริสต์ผู้ทูลวิงวอนเพื่อ ผู้ศรัทธาพระองค์ อาโรนก็ปฏิบัติในสถานที่ของการนมัสการ และอาโรนก็เป็นภาพของพระคริสต์ในความหมายเฉพาะ แม้ที่จริงนะครับพระคริสต์เป็นปุโรหิตตามอย่างของมากิเสเดกในเฮบรูบทที่เจ็ด ในเฮบรูบทที่เก้าเราพบสิ่งแปลกแท่นเครื่องหอมอยู่ในอภิสุทธิอภิสุทธิสถาน เหมือนกับว่าผู้เขียนไม่รู้ว่าตั้งอยู่ที่ไหน ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อท่านเขียน ขณะที่เขียนนั้นม่านในพระวิหารเนี่ยถูกฉีกออกเป็นสองท่อนแล้ว หลังจากที่พระเยซูถูกตรึงแล้วก็ฟื้นคืนพระชนนะครับ ตอนนั้นม่านในวิหารเนี่ยถูกฉีกขาดสองท่อน พระคริสต์ได้เสด็จไปยังสวรรค์และท่านเครื่องหอมอยู่ในสวรรค์ตอนนี้นะครับ ผู้เชื่อศรัทธามาหาพระเจ้าโดยทางพระคริสต์พระองค์เป็นผู้ทูลวิงวอนที่ยิ่งใหญ่ของผู้เชื่อศรัทธาครับ พระองค์คือพระคริสต์อยู่ในสวรรค์และท่านนี้บอกถึงสถานที่ซึ่งพระองค์ประทับยืน เมื่อเรามาหาพระเจ้าในการอธิษฐาน เรามาหาโดยทางพระเยซูคริสต์ครับ คุณผู้ฟังครับส่งมอบบทศึกษาพระธรรมอพยพ ก็เป็น เรื่องราวที่เกี่ยวกับ ระบบของพระพาการนมัสการการแต่งการธรรมเนียมอะไรต่างๆของคนอิสราเอลและก็มีความหมายเล็งทางด้านจิตวิญญาณสำหรับ เราในปัจจุบันนี้ครับส่งมอบบทศึกษานี้ให้ฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รักพระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้ กเป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่นรักแท้ใน พระองค์
คืนนี้เมื่อสองพันปีก่อนนั้น พระเยซูจากสวรรค์ถูกส่งมายังโลก มาเพื่อจะรับผิด บาปและความเศร้าโศก แทนฉันและเธอ เพราะเหตุนี้ฉันจึงมีความรัก และรู้จักการมีความหวังเสมอ เพราะพระองค์ที่มา ทำให้ฉันได้เจอ สันติสุขในหัวใจ จึงขอมอบเพลงนี้แทนความซาบซึ้งที่ฉันมีต่อพระองค์ผู้แสนดีไม่เสื่อมคลาย ขอสรรเสริญตลอดกาล ขอสรรเสริญสุดหัวใจ ขอสรรเสริญขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงให้ตลอดมา ทั้งที่ฉันนั้นไม่ได้มีค่า คู่ควรเลย คืนนี้เมื่อสองพันปีก่อนนั้น พระเยซูจากสวรรค์ถูกส่งมายังโลก มาเพื่อจะรับผิด บาปและความเศร้าโศก แทนฉันและเเธอ เพราะเหตุนี้ฉันจึงมีความรัก และรู้จักการมีความหวังเสมอ เพราะพระองค์ที่มาทำให้ฉันได้เจอ สันติสุขในหัวใจ จึงขอมอบเพลงนี้แทนความซาบซึ้งที่ฉันมีต่อพระองค์ผู้แสนดีไม่เสื่อมคลาย ขอสรรเสริญตลอดกาล ขอสรรเสริญสุดหัวใจ ขอสรรเสริญขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงให้ตลอดมา ทั้งที่ฉันนั้นไม่ได้มีค่า คู่ควรเลย ขอสรรเสริญตลอดกาล ขอสรรเสริญสุดหัวใจ ขอสรรเสริญขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงให้ตลอดมา ทั้งที่ฉันนั้นไม่ได้มีค่า ทั้งที่ฉันนั้นไม่มีคุณค่า ทั้งที่ฉันนั้นไม่ได้มีค่า คู่ควรเลย